โรงเจวัดหลวงพ่อโสธร ที่นี่สร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ชั้นล่างประดิษฐานพระสังกัจจายน์องค์ใหญ่ ซึ่งตามธรรมเนียมแล้วจะให้ขึ้นไปไหว้พระที่ชั้นบนก่อนนะคะ พระประธานคือองค์หลวงพ่อพุทธโสธร ในโรงเจแห่งนี้มีพระโพธิสัตว์และเทพเจ้าให้สักการะขอพรมากมาย อาทิเช่น พระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งมีทั้งปางประทานพร และปางกวนอิมพันเศียรพันมือด้วยนะคะ พระกสิติคันโพธิสัตว์ เทพทวารบาล พระสกันทะโพธิสัตว์ เทพเจ้าไฉชิงเอี้ย เจ้าพ่อเสือ หรือตั๋วเหล่าเอี้ย เทพเจ้าแปดเซียน เทพเจ้าผู้ดูแลดวงชะตา ในโลกนี้และโลกหน้า โรงเจแห่งนี้อยู่ติดกับวัดโสธรเลยนะคะ อยู่ฝั่งริมแม่น้ำบางปะกง